ว่าพี่พิมพ์โม้อะ แต่ถ้าเครื่องที่กำลังไลฟ์อยู่เนี่ย สีเขาแต่งยังไงก็ไม่ไปค่ะ อันนี้เป็นเครื่องใหม่ แต่อันนี้เครื่องเก่าอ่ะ สีดีมาก สีแบบพี่พิมพ์ตั้งเป็นอัตโนมัติไง นางออกมาเรียกว่าสวยมากเลยค่ะ แจ่มแจ๋วเลย พี่พิมพ์ชอบมาก เวลาถ่ายปกพี่พิมพ์จะใช้เครื่องนี้เนาะ เพราะว่าเครื่องนั้นไม่ได้เรื่อง มีเรื่องฟ้องผอ.นารีโบโทรมาคุยกับแม่นมเพิ่งวางหูกัน ตีก่อนที่จะปล่อยพรีเมียร์ตอนนี้นางจะหลับแล้วประมาณนั้นนะเงียบกิ๊บพี่เมียเราไม่เข้ามาเฉยเลยอะ <laughs> โอ้ย สวัสดีจ้าน้องนินาวจ้า นินาวแม่พิมพ์สวัสดีจ้าแต่ละคนก็มี เดี๋ยวพี่พิมพ์ใส่ ปัจจัยให้น้องนารีก่อนนะจ๊ะ อ่ะ หนูนารี มาจ้ะ แม่พวงมะนาวกอดกอดจ้ามาจ้าพี่พิมพ์ใส่ปัจจัยให้แล้วนะจ๊ะ <laughs> มากินข้าวกันจ้า ขอจดก่อนนะจ๊ะแม่พวงมะนาวมีแล้วแม่นมก็มีแล้ว แล้วก็นินาว มาเด้อมากินข้าวด้วยกันจ้าแล้วก็หนูนาลี มาค่ะ หนูมาลีก็มีแล้วโอเคมาพี่พิมพ์จะตักข้าวใส่กล่องนะคะอันนี้จะเป็นรายการ เอาข้าวเย็นออกก่อนนะคะ <laughs> อันนี้ข้าวเย็นจะกินตอนเช้าค่ะ นี่ ช่วงนี้กินยาแก้โรคกระเพาะแล้วก็กินยาลดกรดนั่นแหละค่ะ มาจ้าพี่พิมพ์ตักข้าวเผื่อแล้วนะจ้า Welcome to eat together Today ก็เมนี่ วันนี้มีหมอกเยอะหน่อยนะคะเดี๋ยวพี่พิมพ์จะพาไปชมหมอก <laughs> วันนี้ช่วงเช้าเป็นเมืองในหมอกเพราะอะไรเมื่อวานฝนตกแล้วก็ ความร้อนมันกระทะความเย็นค่ะวันนี้มันก็เลยกลายเป็นเมืองในหมอกนะคะวันนี้กินข้าวเยอะนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะไปทำ งานโอ้ย พูดเนาะ มาจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นรายการเอาไปทำงานทั้งข้าวทั้งกับของข้าวเป็นเด็กเลยค่ะ มาพี่พิมพ์จะพาไปดู เมืองในหมอกนะคะ Yes I tell you and what is it outside <laughs> Hello <laughs> เดี๋ยวพี่พิมพ์กด ไฮไลท์ไว้นิดนึงนะคะวันนี้ก็ใส่เยี่ยมทำกับข้าวเลยจ้า เดี๋ยวข้อความไม่ขึ้น <laughs> มันไม่เลื่อนมันไม่เลื่อน แม่นมง่ายๆแล้วก็ ยายชม น้องแพรฟ้านานา ขอบคุณมากค่ะจะปล่อยให้คุณพี่เขาหลับเถอะแม่พวง มานี่ นี่พี่พิมพาชมบรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงกว่าแล้ว นี่ เมืองในหมอกจ้าวันนี้เมืองในหมอก ขอบคุณมากค่ะแม่พวงระยะแว่นมาเติมอีกล่างหนึ่งค่ะนี่ เมืองในบอกเมืองในหมอกบรรยากาศคืนวันนี้ตอนเช้านะจ๊ะ เสียงนกเสียงกา มาเด้อมาเด้อเมื่อวานเนี้ยพี่พิมพ์ก็อยู่กันเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะจ๊ะสวนอันนี้ <laughs> เมื่อวานนี้ก็อยู่ตรงเนี้ย เรียกว่าเอาซะขาแข้ง ไม่ไหวเลย ขอบคุณพี่พิมพ์มากค่ะไม่เป็นไรจ้าหนูนาลีจ้าขอบคุณเช่นกันนะจ๊ะมาส่งกำลังใจให้กับพี่พิมพ์นี่วันนี้พี่พิมพ์ก็พาชม เมืองในหมอกฟังเสียงนกเสียงกามีแต่หมอกนะจ๊ะอันนี้ หมอกแล้วก็เพราะว่าความเย็นแล้วก็ความร้อน เย็นเพราะว่าเมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยดูดินนี่ชุ่มเลยค่ะ นี่ ตกทั้งคืนนะคะตกทั้งคืนทั้งวันเมื่อวานทั้งวันเลยค่ะ ช่วงบ่าย พี่พิมพ์ก็พอดี พ่อปู่มาเยี่ยมก็ฝนตกจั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 กก็นั่งกินกันตรงนี้แหละจ้ะนี่นั่งกินกันตรงเนี้ย แล้วก็เปิด ผ้าใบเลื่อนออกไป ก็ฝนตก พอตกกลางคืนก็ตกอีกเลยชุ่มฉ่ำแล้วก็พอตอนนี้วันนี้อากาศมันร้อนตีขึ้นมามันเลยกลายเป็นหมอกค่ะ กลายเป็นเมืองในหมอก <laughs> วันนี้ พี่พิมพ์ก็ชอบนะมันก็จะ